สวัสดีครับผม สวัสดี ทักทายกัน ทักทายทุกผู้ทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องบ่าวข้าวเหนียว Channel นะครับ ฝากทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เจอกันคลิปนี้กะมาสะท้อนวิถีชีวิตของการเป็นอยู่ของผมนะครับ ตื่นยามมื้อเช้ามากะลุกนึ่งข้าวเป่าไฟแต่เดิกนะครับ วิถีของคนเฮ็ดไร่ไถนานะครับ คนอยู่ดงอยู่ป่า เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ นึ่งข้าวกะใส่ข้าวใส่เตาแบบบ้านเฮานะครับ เตาแบบโบราณโบราณนะครับ เตาไฟดังแบบโบราณนะครับเนาะ ใส่ฟืนใส่หยังจั่งซี้นะครับ บ่ได้ใส่แก๊สนะครับ เพราะว่าเฮาอยู่ไร่อยู่นาครับ ส่วนเตาแก๊สก็มีครับ แต่ว่าก็ต้องประหยัดนะครับ ใช้เฉพาะฉุกเฉินเท่านั้น หรือว่าจำเป็นหรือแบบฟ้าวฟั่งนะครับ จั่งใช้เตาแก๊สนะครับ ส่วนเตาฟืน นี่เตาฟืนนะครับ ฟืนสิใช้แบบนี้นะครับ ทุกคน นี่เป็นฟืน นี่เป็นฟืนที่หามานะครับ เป็นฟืนที่หามาไว้นะครับ เพื่อเตรียมไว้ถ่าดังถ่าก่อนะครับ ยามเวลาเฮานึ่งข้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินนะครับ การใช้ฟืนนี่ก็เป็นวิถีแต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดพาทำมานะครับ ใช้ฟืนในการก่อไฟนะครับ ก็จะเฮ็ดให้การประกอบอาหารมีความหอมไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ทุกคน ส่วนตัวนี้จะเป็นเตา นี่จะเป็นเตาสำหรับดังถ่านนะครับ ใส่ถ่านสำหรับปิ้งย่างนะครับ นี่คือเตาใส่ถ่านนะครับ ทุกคน เวลาปิ้งเวลาย่างนะครับ ผมก็จะใช้เตานี้นะครับ ในการประกอบอาหารนะครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นน้องหมานะครับ น้องหมาน้อย เอามาใหม่ขี้ดื้อครับ ขี้ดื้อทั้งสองเลยครับ เป็นอีหยังที่ดื้อแฮงนะครับ บ่แม่นหมาครับ มันเป็นลิงครับ บ่หลับบ่นอนครับ หยอกกันเบิดคืนครับ กวนแต่หมาใหญ่นะครับ หยอกแต่หมาตัวใหญ่ๆนะครับ เพื่อจะให้เขากัดเพิ่น นี่ก็เป็นความสุขของเพิ่นนะครับ อันที่ตกที่เสียงอันดังสนั่นหวั่นไหวตอนนี้คือเสียงฝนเด้อครับเด้อ ฝนตกครับ ฝนตกเบิดมื้อแหละครับ เริ่มแต่เช้าๆนี่แหละครับ แต่ตี 5 มานะครับ ฝนเริ่มมานะครับ เทิงฝนเทิงลมครับ บรรยากาศของยามฝนก็สิประมาณนี้นะครับ หน้าฟ้าหน้าฝนนะครับ อยู่ไร่อยู่นาก็สิประมาณจั่งซี้ล่ะครับ เสียงฟ้าเสียงฝนตกจื้นจื้อนะครับ แต่ว่าก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับ นี่ครับ อัปเดตให้เบิ่งครับ ท่งไร่ท่งนานะครับ นั่นครับ มีเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงฟ้าฮ้องนะครับ พุ้นครับ ทางทิศเหนือ ทางทิศเหนือมืดอื้อคืออยู่เนาะครับ ทางทิศเหนือทิศตะวันตกนะครับ มืดอื้อคืออยู่ มีแต่สีฟ้าฝนเนาะครับ กำลังไหลมานะครับ ฝนก็คาดว่าสิตกเบิดมื้อครับ มื้อนี้ นี่คือข้าวครับ ข้าวนาผมเองเด้อครับ งามๆครับ ปีนี้ครับ ข้าวงามคักนะครับ แม่นครับ เขียวสุดหูสุดตา พุ้นแม่นข้าวเบิดเด้อครับ ข้าวผมเลยนะครับเด้อ บรรยากาศดีๆครับ บรรยากาศท่งไร่ท่งนานะครับ เก็บภาพงามๆ เก็บบรรยากาศเขียวขจีนะครับ สบายหูสบายตา เบิ่งแล้วสดชื่นแจ่มใสนะครับ มีความสุขนะครับ มาให้ทุกคนได้เบิ่งได้แยงกัน นะครับ กับผู้ที่อยู่ในเมืองในนานะครับ บ่มีโอกาสได้เห็นบรรยากาศแบบจั่งซี้นะครับ เอามาให้เบิ่ง ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำนะครับ บรรยากาศหน้าฟ้าหน้าฝนครับ จื้นจื้อคือว่าครับ แต่ว่าก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายนะครับ มีความสุขหลายนะครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับ ชีวิตบ้านนอกบ้านนาอย่างผมนะครับ มีความสุขบ่รวยนะครับ แต่ว่าก็บ่ทุกข์นะครับ บ่รวยบ่ทุกข์ เป็นหนี้คือกันครับ เป็นหนี้คือกันครับ แต่ว่าก็บ่ได้ทุกข์นะครับ เพราะว่าเฮามีความสุขทางใจนะครับ อยู่นี่แล้วสบายอกสบายใจนะครับ ดีกว่าไปทุกข์ในเมืองใหญ่คือเพิ่นว่าน่ะ แม่นความเพิ่นอีหลีล่ะพี่น้อง มีความทุกข์อยู่บ้านเฮานะครับ ดีกว่าไปสุขในเมืองใหญ่ห้องแคบๆ นะครับ ดิ้นรนสู้เพื่อหาเงินมาจ่ายหม่องอยู่หม่องเซานะครับ มาใช้แต่ละมื้อนะครับ หาเงินใช้มื้อๆ นะครับ ซึ่งมันเป็นความสุขที่จอมปลอมนะครับเนาะ อยู่นำบ้านเฮานี่เป็นความสุขที่แท้จริงนะครับ เห็นพ่ออยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับครอบครัวนะครับ มีข้าวมีน้ำกินเอง บ่ต้องซื้อนะครับ หาอยากหากินตามป่าตามเขาบ้านเฮานะครับ ตามธรรมชาตินะครับ หน้าฟ้าหน้าฝนก็บ่อึดแนวอยากแนวกินครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ด เป็นหน่อไม้ครับ เป็นปลาต่างๆ นะครับ มีเบิดนะครับ ของอยากของกินตามอีสานบ้านเฮานะครับ ตามแต่พ่อแต่แม่เฮาก็ยังหลงเหลือนะครับ ก็ยังถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ หากินเองนะครับ บ่ได้ซื้อ บ่ได้ลงทุนหยังครับ ลงทุนแต่แฮงครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในเมืองใหญ่แล้วทุกคนเอ้ย ลงทุนเบิดซุอย่างซุแนวครับ ลงทุนแฮง ลงทุนกำลัง ลงทุนเงินทองนะครับ ต้องแบกสังขารนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินนะครับ อยู่ในเมืองใหญ่นะครับ เป็นอิหยังที่วุ่นวายคายทุกข์นะครับ ตื่นสวยก็บ่ทันเพิ่นนะครับ รถก็ติด อิหยังก็ไป โอ้ ยากลำบากนะครับ สำหรับอยู่เมืองใหญ่ครับ นี่บ่คือบ้านเฮานะครับ บ่คืออยู่บ้านนอกบ้านนานะครับ เฮาอยากเฮ็ดเฮาก็ได้เฮ็ดนะครับ เฮาอยากกินเฮาก็ได้กินครับ เป็นนายเจ้าของนะครับเนาะ สบายอกสบายใจนะครับ นี่คือความสุขที่แท้จริงเด้อครับ นี่คือบรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ มีเสียงฟ้าฮ้องนำครับ เช้านี้ครับ พู้นครับ บรรยากาศดีดีครับ เสียงฝนตกหล่นใส่หลังคานะครับเนาะ โอ้ บ่ได้เหงาเด้ครับ บ่ได้นั่งเศร้า นั่งคิดฮอดบ้านนะครับ คืออยู่ในเมืองใหญ่เพิ่นนะครับ นี่ล่ะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ ก็ดีจั่งซี้ล่ะครับ พู้นล่ะ นี่ครับ ข้าวเฮาก็อายทวนๆ พร้อมที่จะสุกจะส่ายแล้วนะครับเด้อทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่ามีความสุขนะครับ ความสุขที่เฮ็ดนึ่งข้าวเป่าไฟแล้วก็สิเฮ็ดแนวอยากแนวกินครับ อาหารบ้านๆ เฮาครับ กินป่นกินแจ่วไป ลวกผักลวกหญ้าไปนะครับ มีความสุขทางใจทางกายนำเด้อครับเด้อ เพราะฉะนั้นแล้ว การที่อยู่บ้านเกิดเจ้าของนะครับ เป็นหยังที่มีความสุข บ่รวย แต่ว่าความสุขแท้จริงก็อยู่ในหม่องนี้ล่ะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นน้องหมาน้อยนะครับ น้องหมาน้อยขี้ดื้อนะครับ หยอกกันนะครับ ตื่นขึ้นมาบ่เฮ็ดอิหยังครับ หยอกกันเบิดมื้อครับ ไปไสไปนำครับ เตรียมตามติดตลอดนะครับ น้องหมานี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นน้องหมาอีกอันหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนี้สิเป็นรุ่นใหญ่ของผมแล้วนะครับ น้องมอมแมมครับ น้องดำนะครับ มอมแมม มีความสุขครับ เป็นคุณนายครับ นอนสบาย กินก็นอนครับ เอิ้นกินข้าวนี่ก็นอนถ่านะครับ เวลาให้กินก็นอนกินครับผม ปานหมาพิการครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเธอบ่ได้พิการครับ เธอเป็นสาวที่สวยนะครับ น่ารักนำครับ ส่วนสาวนี่ก็มีความสวยครับ มีความบู๊ตลอดนะครับ น่ารักทะเล้นตลอดครับ น้องโก น้องบราวนี่ครับ เป็นหมาเพศเมียครับ เป็นหมาของผมเองครับ ตาฮัก น่ารักนะครับ มีความสวยความงามในตัวนะครับ ไปไสก็ไปนำตลอดครับ เป็นหมาที่ซื่อสัตย์ครับ สำหรับน้องบราวนี่ครับ ส่วนนี้นะครับ เป็นหมาเพศเมียอีกตัวหนึ่งครับ เป็นหมาตัวแม่เพศหมู่แม่หมู่นะครับ ถือว่าเป็นแม่เฒ่าแน่นะครับเนาะ ชื่อว่าน้องแพนเค้กครับ มีความสวยครับ ความน่ารัก แต่ว่าขี้บ่นเก่งนะครับ ด่าเก่งจ่มเก่งนะครับ ก็เบิดอยู่นวมโฮมนำเพิ่นนะครับ มีความสวยสะอาดนะครับ สำหรับน้องแพนเค้กนะครับ เป็นสีหมาสีขาวนะครับ เป็นหมาที่สะอาด ช่วงนี้กะตาบ่ค่อยดีปานใดครับ เพราะว่าเพิ่นอายุหลายแล้วนะครับ แต่ว่าความอ้วนความพีสมบูรณ์สุดยอดเลยนะครับ น้องแพนเค้กนี่คือหมาที่น่ารักสวยงามของผมอีกตัวหนึ่งครับ เป็นหมาบ้านๆ ครับ แต่ว่ามีความซื่อสัตย์ครับ เวลาฝนตกมาก็จะประมาณนี้แหละครับทุกคน นี่แหละครับ น้ำขังอยู่จั่งซี้ครับ น้ำของแยะแยะนะครับ น้ำเต็มมา เต็มจำบอมแจมแบมจั่งซี้แหละครับทุกคน เต็มคุเต็มถังนะครับ นี่คือตรงไว้ ตรงไว้ร่องไว้นะครับ ให้น้องหมาได้กินนะครับ ทุกคน นี่ครับ นี่คือภาพความสุขที่แท้จริงนะครับ เป็นว่าขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากทุกคนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับผมนำแหน่เด้อครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม